ที่ท่านสอนเอาอภิธรรมเอาความรู้เนี่ยที่ฝึกมาห้าสี่สิบ้าสิบปีไปสอนแม่แกนี่แหละพอท่านเข้ามาแม่ท่านเสียแล้วท่านน่ะสิ่งที่ท่านพูดท่านเสียใจมากเปลี่ยนแปลงไวมากเลยเวลาแค่หกสิบปีนะจากไม่เคยมีรถไม่เคยเห็นรถตอนนี้โอ้รถติดวะทำไมถึงเปลี่ยนไว จากหน้ามือเป็นหลังมือเลยนะแต่พอมานั่งดูจริงๆสิ่งที่เปลี่ยนไวที่สุดคือใจคืออารมณ์ของใจไวมากโอ้เราก็เลยเห็นว่ามันเพราะใจคนนี่เปลี่ยนเห็นไหมธรรมชาติก็เลยเปลี่ยนเพราะคนนะเป็นคนเปลี่ยนแปลงไม่ใช่ธรรมชาติมันล่มสลายนะเพราะคนนี่แหละเมื่อก่อนนี่มีหมูป่ามีอะไรเยอะแยะปลาเนี่ยถ้าไปตามท้องนาฝนตกใม่เนี่ยโอ้ยเอาตีนเตะขึ้นมาบนบนบนบกเลยเลยแต่มันขายไม่ได้ เพราะเขาไม่ค่อยซื้อขายกันถ้าไปจับมามากก็จะไม่รู้จะทำยังไงก็องเอามาตากแห้งทําปลาประมาณนี้้็จะไปขายไม่มีใครก็ไปจับได้ไงเงินก็เลยไม่มีอํานาจเท่าไหร่คนก็เลยพอเก็บจับมาเยอะๆก็เลยต้องแบ่งชาวบ้านเขากินด้วยแบ่งคนน้นคนนี้กินมันก็เลยแสดงน้ําใจคนสมัยก่อนเลยมีแต่น้ําใจเพราะมันไม่มีเงินเป็นหลักเพราะตอนนี้ดูสิพอมาเอาเงินเป็นหลักเนี่ย มีอะไรก็ขายจับมาขายจนหมดอ่ะกบเขียดปูป้านอะไรก็ได้จับมาขายเปลี่ยนเป็นเงินไม่มีอะไรขายขายตัวละสิฮะ <laughs> ไม่ว่าหญิงชายฮะนี่คือความเปลี่ยนแปลงของใจของอารมณ์ยุคนี้ละโอ้โหขนาดบ้านใกล้กันเนี่ยยังไม่รู้จักกันนะสร้างกำแพงสร้างรั้วปิดเก็บเสียงมยึงจะส่งเสียงไปบ้านกูนะโดนยิงสมัยก่อนไม่มีรั้วนะใจมันเปลี่ยนแปลงมาก ปนแปะเปลี่ยนแปลงเร็วมากเพราะฉะนั้นธรรมะคําสอนพระพุทธเจ้าถึงค้ําจุนโลกไว้ถ้าไม่มีทานศีลภาวนาเดีย๋ยวนี้นคนแรงทําใจมากเลยนะเพราะขาดเพราะนั้นพระธรรมคําสอนของพระพุทธเจ้าถึงค้ําจุนโลกไว้ค้ําจุนใจคนไว้เพื่อทําลายความเห็นแก่ตัวความโลกโกรธหลงเพราะฉะนั้นธรรมะถึงไม่ได้เกี่ยวกับพระกับนักบวชนะเกี่ยวกับคน เกี่ยวกับมนุษย์เพราะใจมนุษย์ไม่มีธรรมะไม่มีเบรกข้ายไม่ไม่มีสติเหมือนรถขาดเบรกเนี่ยเบรกแตกเนี่ยชนมั่วเลยทุกวันคนกินคนนะเดี๋ยวนี้อะไรก็เงินอะไรก็เงินพระบวชเข้ามาก็มีแต่เงินพระไม่มีเงินน่มึงยุ่งล่ะพระก็เลยหาแต่เงินพระบาสาบาลเขาว่ายุคนี่เป็นยุคสมัยไม่ยิ่งหาผัวจะหัวหาเงินเพิ่นว่ายุคมาปรงเขาเสาออกดอกวสันไม่ยิ่งออกนอกบ้านม่านทองกองลำตาเพิ่นว่า มาปงเขาเสาออกดอกม้าทําไมมีเขาล่ะมามามามีเขาก็มอไซค์ไงเสาออกดอกก็เสาไฟฟ้าไงฮะโบราณเ,เขารู้เลยไม่ยิ่งออกนอกบ้านม่านทองของผู้หญิงออกจากบ้านจะไปหาผัวไปหาผู้ชายละไม่ใช่ผู้ชายไปหาครอวครัวนี้ฮะมึงระวังที่ไอ้ตัวพูดเนี่ยหาในบ้านไม่ได้มาหาที่วัดแล,ล้วเช่นนี้ไม่ดูรูปปูไฟบางทีเล่นเฟซบุ๊กเนี่ยโอ้โหโซดมันว่าไม่รู้รูปใครเป็นรูปใครนะ พอมาดูใกล้ๆไม่ตรงปกเหมือนคุบาอะไรนะลูกเขยคุบาเซนโอ้ยมันเอารูปมันจะอยู <izing rapper> Pokemon, ่มอหนึ <literature gesehen S 1> ่งลงอีพุกี้พอมาเจอตัวจริงสองร้อยกโลได้เปรียบมากเลยทำไงล่ะมาถึงแล้วแค่มันเอามือเดียวกดยังอยู่เลยนะเนี่ยมันเป็นอย่างนี้เนี่ยแหละธรรมะไอ้ที่พูดกันะมันเป็นชื่อของธรรมะธรรมะจริงๆที่เกี่ยวกับชีวิต แม้แต่อาณาปานสติปานะหรือปลานเนี่ยแปลว่าชีวิตให้เรียนรู้ชีวิตให้เรียนรู้ลมอยู่กับลมเมื่อก่อนฝึกลมปรานใช่ไหมกาลังภายในไม่ใช่เรื่องเล่นนะลมปลานเนรื่องสีชีพัยเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ฝึกอะไรเราก็ฝึกลมปลานเนี่ยฝึกปานะนแต่ไม่ใช่ปานสติเขาเรียกปานายามะฝึกลมปรานฝึกกันลมฝึกลมมีฤทธิ์มีเดชก็อาศัย อารมณ์ปาเนี่ยลมอารมณ์เนี่ยลมเนี่ยทำไมมีพรม16ชั้นล่ะก็ฝึกอาณาปาสี่สชั้นนี่ะแต่ว่ามันไม่ใช่อาณาปานสติมันเป็นปานยายมะฝึกลมเหมือนกันแต่ฝึกด้วยธรรมะด้วยสายเดียวไม่เกิดวิปัสนาฝึกเพื่อ,อความสงบเข้าชั้นลึกๆเข้าชั้นสมมติว่าเรียกกันเนี่ยมีกําลังภายในไหมมันถึงมีสํานักหลายต่างๆมีกําลังภายในอนลึกล้ําขึ้นมาเห็นไหมมันมีที่มาหมดแหละมีเหตุมีผลหมดหละ เรื่องธรรมะในเรื่องการฝึกสมาธิสมาธามันมีก่อนมาจากพระพุทธเจ้าแต่สรู้ด้วยซ้ำเห็นไหมอาจารย์ทั้งหมดของพระพุทธเจ้าเนี่ยนักพจนฤศิษย์ไพเียมีมาจากพุทธการก่อนพุทธการอีกมีมานานแล้วพอฝึกมาบางคนก็ฝึกสำนักต่างๆฝึกปัญญาไม่มีโรงเรียนนะอาจารย์ที่มีชื่อเสียงในสมัยพุทธการก็อาจารย์ของอาหิงสะกะาเนองคุริมานมีปัญญาลูกศิษย์ลูกชายเยอะเขาไปสำนักนะเรียนปรชัชญาเรียนวิชาอาคม เพื่อจะจบหลักสูตรเนี่ยเห็นไหมอาจารย์ให้ไปตัดตัดเอานิ้วมือออกมาเขาเรียกว่าอาจารยวิยาวาฒหรืออาจารย์ครูอาจารย์หลงตาพูดเนี่ยไม่ได้พูดลอยลอยมันมีหลักมันมีเหตุมีผลมีอะไรหลายๆอย่างพอผู้เจ้าไปฝึกเหมือนกันเห็นไหมตอนบวชใหม่ๆหกพรรษาแรก่ังก็ไปฝึกกับสำนักนี้แลหละต่างๆเนี่ยอาจารย์อะไรครูบาจอบอาจารย์อะไรมัง่งศึกษาป,ปาโมดหรืออะไรอย่างเงี้ยที่ศษาป,ปาโมดและอาจารย์อะไรมัง่งหลายๆ หกหกอาจารย์เรียนรู้จนจดหลักสูตรหมดแต่ไม่ได้พ้นทุกยังไม่พอใจของเจ้าชายศินทาษถาที่บวชมันมีมาก่อนแล้วไปไปทไี่ไหนที่นี่สงบหนอที่นี่ไม่วุ่นวายหนอททำไมมันถึงว่าที่นี่ทุกหนอที่นี่ที่นี่วุ่นวายหนอททำไมอเดินไปบ่นไปเพราะมันฟุง้งซ่านความคิดเยอะมากจนฟุง้งซ่านมันไม่สงบมันทุกพอไปได้ยินคําว่าที่นี่สงบหนอที่นี่ไม่วุ่นวายหนอ นี่สุขเนาะก็เอกใจสิเพราะคนกําลังฟุ้งซ่านอยู่คนกําลังทุกข์ไม่ได้ทุกข์เพราะอะไรนะทุกข์เพราะความคิดมันไม่ได้พูดแบบนั้นนะไอ้เรื่องความคิดเนี่ยมันมีี่อนมาแล้วเพราะมันคนสมัยก่อนก็คิดเหมือนกันมีพระพุทธเจ้าเนี่ยฝึกให้หยุดคิดนรองนั้นฝึกให้คิดแม้แต่นักวิทยาศาสตร์เก่งๆทุกวันนี้ก็ฝึกให้คิดทั้งโลกมันเป็นอย่างนั้นคิดมากๆเข้าไปก็โอ้โหนอนไม่หลับทุกข์สิฟุ้งซ่านไม่รู้อะไรอะไรต้อง ตั้งแต่ตื่นนอนมาจนนอนไม่หลับอะ่ะคิดพระพุทธเจ้าตรัสรู้นี่ค่อยรู้ว่าความสงบนี่แหละคือธรรมความสงบจากความคิดปรุงแตง่งเน่หรือเรียกว่าอังขตะหรือเรียกว่านิพานมันก็น่าแปลกนะที่คนไม่รู้จักมันลงตาว่าความคิดนี่แหละคือทุกข์ความคิดนี่แหละคือเห็นเห็นทุกข์เขาบอกถ้าไม่คิดมันจะเกิดปัญญาอย่างไงโน่นอะ่ะถ้าจะมาฝึกคิดนะไม่ต้องมาฝึกมันหรอก มันคิดเก่งที่สุดแล้วจิตใจเนี่ยวันวันหนึ่งมันไปรอบโลกอ่ะวินาทีหนึ่งมันยังไปถึงเลยแป๊บเดียวเนี่ยเอาเราลึกไปถึงอเมริกากัเคยเคยเคยไปเราลึกไปสิถึงเลยไหมเพราะฉะนั้นทรมากคนสมัยก่อนสมัยก่อนพุทธกาลเขาก็ฝึกเหมือนกันแต่เขาฝึกปานายมะฝึกว่าขันห้าเป็นอัตตาเป็นจริงเป็นจังพระพุทธเจ้านี่มาตัดสู้อันนี้จังทุกขังอัตตาหรืออริยสัจสี พระพุทธเจ้าบอกว่าเป็นอนัตตาถ้าหลวงตาว่าอนัตตาความเป็นสุญญาตาคือความว่างไม่ใช่ว่างแบบสมัยก่อนนะแบบสมถะว่างแบบพระพุทธเจ้าบอกถึงเห็นอนัตตาเห็นเห็นใจรักเห็นความไม่จริงนี่แหละนั่นแหละนิพพานบางคนก็เสียงว่าอนัตตาไม่ใช่นิพพานแล้วนิพพานคืออะไรอ่ะนิทานนิพพานไม่คืออะไรเลยถ้าจะพูดถึงนั้นพูดก็ไม่รู้เรื่องแล้ะถ้าจะเอาปรามัตมาพูดกันแล้วจะพูดทําไมอ่ะถ้าถ้าบรามัต พราะการพูดเมันเป็นสมมติบัญญัติทั้งหมดเลยแม้แต่ควอาณัตาไม่แต่ชื่ออย่างนั้นอย่างนี้แม้แต่คำอาัาตานี่ก็เป็นสมมุติทั้งหมดเอาสิแม้แต่เรื่องจิตเรื่องใจไม่รู้มาจากไหนอะใจก็บังจิตมั่งมโนมั่งวิญญาณมั่งธาตุรู้มั่งสารพัดที่จะตั้งขึ้นมาธาตุเนี่ยมันมีสองความหมายนะธาตุหนึ่งก็เรียกว่าธาตุธาตุทหารสาะอาสอเสือนี่ก็ธาตุแบบอีกแบบหนึ่งนะอย่างพุทธธาตุเนี่ยอย่างเงี้ยไม่ใช่ธาตุวัตถุนะเป็นธาตุของทุกธาตุของพุทธจร ธาตุแบบนั้นนะ่ะผู้รับใช้ผู้แต่ธาตุแบบธาตุุเนี่ยธาตุรู้ที่พูดว่าเนี่ยมันต้องเป็นวัตถุสิวัตถุนี้มันต้องจับต้องได้ถ้าธาตุแบบนีน้จริงไหมอันนี้มันเป็นโวหารถ้าจะพูดอักษรศาสตร์เอาใครเก่งอักษรศาสตร์มาพูดมาสิมันถึงเพี้ยนกันไปถ้าจะพูดเอาสมมติทั้งหมดแล้วคนก็เอาสมมุติมาเสียงกันอีกมันจะจบป่ะวิญญาณธาตุอย่างเงี้ยแต่ยังไม่วิญญาณก็เป็นวัตถุสิไม่มีจะไงเขียนไว้ในตำราว่า้นเหมือนยาธาตุความหมายมันถึงเพีย้ยนไปหมด ก็เอาความเห็นมาใส่ทุกคนก็เอาความเห็นว่าพระพุทธเจ้าพูดทั้งที่ความเห็นตัวเองไปยัดใส่พระโอฐ์ท่านเอาความเห็นของตัวเนี่ยนะไปยัดใส่พระโอฐ์พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าว่าอย่างนั้นพระพุทธเจ้าว่าอย่างนี้มันเกิดทันเลยเมื่อคืนนี้มีผู้รู้ผู้หนึ่งเรียนจบมาระดับโอด็อร์หลายสถาบันเลยเพราะเมื่อคืนนี้หลวงตาพูดถึงเรื่องอยากให้ผู้รู้พูดถึงเรื่องการบันทึกอะไรนะนอตบันทึก ใช่สังคยนาครั้งที่เท่าไหร่แต่ในอภิธรรมในส่วนที่หลวงพ่อพุทธทาตพูดสังคยนาครั้งที่10ค่อยได้บันทึกเป็นตัวอักษรขึ้นมาใส่ในใบลงใบลานอะไรเนี่ยแต่ใน Google สังคยนาครั้งที่ที่สี่ค่อยได้บันทึกไว้ในใบลานไปดูนะใน Google mm hmm. พอสอหลังพ,พุทธปฏิพันธ์แล้ว450ปีค่อยบันทึกว่าง,งั้นอันนี้อาจารย์กูเกิลแต่หลวงพ่อพุทธทาตเนี่ยพูดไว้ว่า สังคายนาครั้งที่ส0บเห็นไหขนาดตัวหนังสือก็ยังคนละเรื่องแล้วเเอาละอะไรก็ไม่สําคัญแล้วเอา10ก็10บสี่ก็4จริงไหมถ้าพอสเอาสั้นลงมา450ปีประเทศไทยเนี่ยสองกว่าปีตั้งแต่ความเป็นไทยตั้งขึ้นมากรุงรัตนโกสินทร์สองร้อกว่าปีเองนะสิแผ่นดินแล้ว10ราชการแล้วและสีอยปีะยังไม่ได้บันทึกแลเอาแต่ความจํามาแหละครจบันทึก เข้าใจคำหมายที่พระพุทธเจ้าพูดว่าสัตธรรมปฏิรูปอยยังก็าไม่เ,วเยว่าเนี่ยพูดถึงถ้ามันไม่เพียาา้ยนอัศจรรย์อาศาัศจรรย์อย่างยิ่งเลยแหละมันถึงได้ถกเถียงกันอยู่ทุกวันนี้ไงเพราะมันเอารำราแต่หลักฐานขนาดหลักฐานยังไม่ตรงกันเลยนะเนี่ยอย่าลืมนะในชีวิตนักบวชของหลวงพ่อพุทธทาสเนี่ยท่านเรียนรู้มาเกือบ5้ปีนะ หลวงพ่อพุทธทาสเป็นปาดเป็นบัณฑิตอันดับหนึ่งของโลกเลยนะหลวงตาพูดเป็นเพชรแมงงามของโลกเลยหลวงพ่อพุทธทาสไม่มีใครยิ่งกว่าอันนี้เป็นความเห็นของหลวงตานะหลวงตาไม่ใช่ลูกศิษย์ของพ่อพุทธทาสไม่รู้จักท่านแต่หลวงตาพูดว่าหลวงตาดูที่ท่านเขียนหนังสือที่ท่านทาทุ่มเทชีวิตให้กลายเาา 40, 50, 50ป็นการศึกษาอภิธรรมสี่สิบห้าสิบปีนัะเรียนอภิธรรมและมาเอกใจที่หลวงพ่อพุทธทาสว่าท่านเสียใจมากที่ท่านสอนเอาอภิธรรมเอาความรู้เนี่ย ที่ฝึกมาห้าสี่สิบห้าสิบปีไปสอนแม่แกพอท่านกลับไปอยู่สำนักท่านสวนโงงท่านกลับไปกักเก็บเ,เก็บตัวฝึกอยู่ตั้งสามปีนะนี่คือท่านสิ่งที่ท่านเสียใจคือพอท่านไปฝึกตัวในสามปีเก็บตัวไม่นั่นเลยฝึกหัดเนี่ยปฏิบัติสามปีเลยทิ้งตําราทั้งหมดกักตัวสามปีเลยท่านถึงได้รู้ว่าสิ่งที่ท่านเรียนมาเนี่ยจามาเนี่ยนั่นสิ่งที่ท่านเสียใจที่เอาสิ่งที่จํามาเนี่ย ศึกษามาไปสอนแม่สิ่งที่พอท่านไปฝึกจนฮะเห็นไหมอย่าเลิมนะหลวงพ่อพระุทธ,ธาตเนะี่ยไปเก็บตัวอยู่สามปีนะไปฝึกไปทิ้งตำหาาเพื่อจะฝึกวิปัสสนากรรมฐานปฏิบัตินี่แหละพอท่านเข้ามาแม่ท่านเสียแล้วท่านน่ะสิ่งที่ท่านปุกที่บัญญัติภาษาไว้ในเจ็ดตำนาน12บสอตำนานเพราะอะไรเพราะกลัวภาษาบาลีภาษาพระ,รพ,ระพ,พุทธเจ้าจะวิบัติ เอาหลักฐานไว้เพื่อเป็นภาษามาคตภาษาบาลีเนี่ยไม่ไม่ภาษาวิบัติไม่ใช่เอามาท่องเอามาไว้เผื่อยังความภาษาของพระพุทธเจ้าเพื่อระลึกถึงพระองค์ระลึกถึงคุณพระองค์ไม่ใช่ท่องเอามามาเสียงกันท่องเอามาแล้วไปสวดเอาตังกันทุกวันนี้แยกไม่ออกนะระหว่างพุทธกับพราหมณ์ดูดีแต่ไม่สําคัญหรอกถ้าพิธีกรรมเข้ามาเมื่อไหร่แทรกเข้ามาเมื่อไหร่ นั่นเป็นเพิ่มพลังให้สยศาสตร์เลยนะศาสนาพุทธเราก็เลยเป็นอเทวนิยมตอนนี้ไปท่องคาถาเพื่อจะจนบรรดาลแล้วนะเป็นผู้มีอิทธิฤทธิ์แล้วนะนะเพ่งใส่น้ำมนตแล้วนะเพ่งใส่น้ำโอ้เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์อย่าลืมนะจะท่องคาถาจนถึงวันตายไปเพ่งก็ไม่ได้ถ้ามีจิตใจที่ไม่มีความสงบจิตใจที่ไม่มีกําลังของศีลสมาธิปัญญาถ้าเข้าไปถึงศีลสมาธิปัญญาจิตที่สงบแล้ว ไปจับอะไรมันก็เป็นมงคลพูดอะไรมันก็เป็นมงคลมงคลหมายถึงความเจริญห็นไม่มงคลสารสิบแปดไม่ใช่ไปท่องอะเซวานาจะพรา,านังคุยกับบัณฑิตเป็นมงคลอย่างยิ่งไม่ใช่ไปท่องแต่ปากนะตอนนี้คุยกับใครลระบัณฑิตตัวเองเป็นบัณฑิตหรือย,ยังขนาดความคิดแกก็ไปเชื่อแลละความคิดบางทีมันก็พานนะเพราะไปตำหนิคนนั้นคนน,น,คน,นี้ใช่ไหมไปอิจฉาคนนั้นคนนี้เนี่ยความคิดเนี่ยนี่เป็นอกุศล นี่เป็นพานเป็นคนพานและเราจิตเราเนี่ยเนี่ยถ้าย่อดเข้ามาถึงจิตนะถ้าจิตเข้าไปสู่สัมมาทิฏฐิแล้วเนี่ยนั่นล่ะจิตของบัณฑิตแล้วเอาไปเอามาไม่รู้บัณฑิตที่ไหนไปหาข้างนอกบัณฑิตภายในใจเราเนี่ยเอาขนาดความคิดเราก็ยังลบกันอยู่แล้วจะเชื่อได้ยังไงอ่ะมาดูดีดดูจิตใจตัวเองเนี่ยนั่งอยู่ดีดีก็อ่าทำไมอะไรอยู่อย่างเงี้ยถามตัวเองตอบตัวเองอยู่โอ้โหมากี่ปีแล้วลูกพี่ สงสัยในตัวเองอยู่เนี่ยนั่งอยู่คนเดียวก็สงสัยอยู่เลย,สสยถามตัวเองตอบตัวเองไม่มีที่สิ้นสุดแล้วก็ไปเชื่อตัวเองเลยนะว่าตัวเองคิดถูกมันไม่ได้เชื่อพระเจ้าหรอกเชื่อตัวเองว่าตัวเองอันนี้แหละถูกคนนั้นผิดหลงความคิดนี่แหละมีพิษกว่าสิ่งใดธรรมะให้ทําเป็นทานชนะการให้ทั้งปวงแต่ถ้าเป็นธรรมที่ผิดผิด,ผดเป็นธรรมเมาล่ะเป็นยาพิษล่ะพระองค์ถึงบอกว่าฝึกตนดีแล้วค่อยฝึกคนอื่น มันก็ดีนะาพาระละหันเกิดขึ้นในเมืองไทยเยอะแยะมากมายขนาดนี้มียุคนี้แหละพระละหันเยอะเหลือเกินมันต้องไปหาสิ <laughs> นอนอยู่กับเมียก็เป็นพระละหันนะเลี้ยงวัวขายอยู่ก็เป็นพระละหันและวไถชีวิตโคอย่างเงี้ไยไถแล้วก็ไปขังไว้ให้พระเลี้ยงอยู่งั้นสักพักก็เอามาไถอีกอยู่งั้นไม่รู้เอาพริกใส่ตาวัวหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ให้น้ําตามันไหลเพื่อจะได้ถ่ายภาพรือวสเปรฉีดก็ไม่รู้สเปรพริกไทย คนก็สงสารเนี่ยกรรมของสัตว์บางวันเนี่ยโอ้ทำข้อกวัวพอ่อควายไว้เลยนะนะวันนั้นโทรไปหากรูบาหนึ่งขึ้นมาหาหน่อยเนาะว่างเปล่าบอกผมยังไม่ได้ควายเข้าข้อ,ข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 อขเลยว่าโอ้โหพระเลี้ยงควายซะแล้วเพราะถ่ายไม่หมดเอาไว้ถ่ายอีกเนี่ถ้าพูดอย่างนี้ก็กระทบกันนะเพราะนั้นพูดมันจึงเป็นกรรมทางวาจาถ้าพูดออกไปมันก็จะกระทบกัน แต่ไม่ได้หมายความว่างับเชี้ให้เห็นว่ามันเป็นศาสนาเราหรือเปล่าความเมตตาอย่างนั้นเลยบางคนท่องแมผ่เมตตาสะจบทุกแง่ทุกมุมพอหยุดแผ่เมตตาแค่นั้นแหละอีนั้นไม่ดีเลยเพิ่งแผ่ไปโยกๆนะสักเพื่อนแล้วนั่งอยู่ใกล้ๆกันแผ่ด้วยกันเนี่ยทำไมใจมันถึงไม่มีเมตตาเลยมันมีเมตตาแต่ปากเพราะมันเข้าไม่ถึงใจเขาไม่ถึงศาสนาเข้าไม่ถึงทุกมันจะเข้าถึงศาสนาได้อย่างไร